เรื่องของ อกุศลกรรมบท สี่สิบประการ ซึ่งในที่นี้ พระผู้มีพระภาคทรงตรัสไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่สิบประการ เป็นผู้ถูกทอดทิ้งไว้ในนรก เหมือนสิ่งของที่เขานำมาทอดทิ้งไว้ ธรรมสี่สิบประการเป็นไฉนคือ เป็นผู้ฆ่าสัตว์ด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่นในการฆ่าสัตว์หนึ่ง พอใจในการฆ่าสัตว์หนึ่ง กล่าวสรรเสริญการฆ่าสัตว์หนึ่ง ลักทรัพย์ด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่นในการลักทรัพย์หนึ่ง พอใจในการลักทรัพย์หนึ่ง กล่าวสรรเสริญการลักทรัพย์หนึ่ง ประพฤติผิดในกามด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่นในการประพฤติผิดในกามหนึ่ง พอใจในการประพฤติผิดในกามหนึ่ง กล่าวสรรเสริญการประพฤติผิดในกามหนึ่ง พูดเท็จด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่นในการพูดเท็จหนึ่ง พอใจในการพูดเท็จหนึ่ง กล่าวสรรเสริญในการพูดเท็จหนึ่ง พูดส่อเสียดด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่นในการพูดส่อเสียดหนึ่ง พอใจในการพูดส่อเสียดหนึ่ง กล่าวสรรเสริญในการพูดส่อเสียดหนึ่ง พูดคำหยาบด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่นในการพูดคำหยาบหนึ่ง พอใจในการพูดคำหยาบหนึ่ง กล่าวสรรเสริญการพูดคำหยาบหนึ่ง พูดเพ้อเจ้อด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่นในการพูดเพ้อเจ้อหนึ่ง พอใจในการพูดเพ้อเจ้อหนึ่ง กล่าวสรรเสริญในการพูดเพ้อเจ้อหนึ่ง อยากได้ของผู้อื่นด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่นในการอยากได้ของผู้อื่นหนึ่ง พอใจในการอยากได้ของผู้อื่นหนึ่ง กล่าวสรรเสริญการอยากได้ของผู้อื่นหนึ่ง มีจิตปองร้ายด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่นในการปองร้ายหนึ่ง พอใจในการปองร้ายหนึ่ง กล่าวสรรเสริญการปองร้ายหนึ่ง มีความเห็นผิดด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่นในความเห็นผิดหนึ่ง พอใจในความเห็นผิดหนึ่ง กล่าวสรรเสริญความเห็นผิดหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่สิบประการนี้แล เป็นผู้ถูกทอดทิ้งไว้ในนรก เหมือนสิ่งของที่เขานำมาทอดทิ้งไว้พระสูตรนี้เนี่ยเมื่อพิจารณาใคร่ครวญให้ดีแล้วเนี่ย อันนี้พระองค์นำ อกุศลกรรมบทสิบประการนั่นเองมาอธิบายโดย พิสดารก็คือโดยละเอียด อกุศลกรรมบทสี่สิบประการเนี่ยเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยสามารถ มองได้ ในสองนัยยะ ก็คือบุคคลนั้นคนเดียวเนี่ย ผู้นั้นเนี่ย ก็คือเป็นผู้ฆ่าสัตว์ด้วยตนเองด้วยนะ ผู้นั้นก็ชักชวนผู้อื่นในการฆ่าสัตว์ด้วย พอใจในการฆ่าสัตว์ด้วยกล่าวสรรเสริญ การฆ่าสัตว์ด้วยในบุคคลคนเดียวนั้น หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือกระทำในกรณีใดกรณีหนึ่ง ก็คืออาจจะไม่ได้ฆ่าสัตว์ด้วยตนเองนะ แต่ว่า ชักชวนผู้อื่นในการฆ่าสัตว์ ก็คือ มีมิจฉาวาจาละนะ พอใจในการฆ่าสัตว์อันนี้ก็จะเป็น เป็นเรื่องของที่น้อมไปเพื่อการเบียดเบียนละ เป็น มโนกรรมละ กล่าวสรรเสริญการฆ่าสัตว์นี่ก็เป็นเรื่องของวาจาที่ เป็น มิจฉาวาจาละ ก็คือ ในบุคคลคนนี้ อาจจะไม่ได้ทำทั้งสี่ทั้งสี่กรณีก็คือไม่ได้ทำด้วยตนเองเนี่ย แต่ว่าชักชวนให้ผู้อื่น หรือแม้แต่พอใจในการฆ่านี้ก็เข้าข่ายใน ในข้อนี้ ก็คือ ในสี่กรณีเนี้ย ก็คือถ้า ไป พิจารณาให้ดีแล้วก็คือ บุคคลคนนั้นอาจจะไม่ได้ กระทำทั้งสี่กรณีในในครั้งนั้น แต่ว่าไปพอใจ หรือไปกล่าวสรรเสริญเนี่ยก็จะเข้าสู่ในเรื่องของ อกุศลกรรมบทสี่สิบ ประการนั่นเอง หรือในกรณีของการลักทรัพย์ก็ตาม หรือการประพฤติ ผิดในกามก็แล้วแต่นะ หรือการพูดเท็จ นะ หรือพอใจนะในการพูดเท็จหรือสรรเสริญในการพูดเท็จ นะ การพูดส่อเสียดก็เช่นเดียวกัน นะ การพูดเพ้อเจ้อก็เช่นเดียวกัน ไปชักชวนผู้อื่นนะ หรือพอใจ ในการพูดเพ้อเจ้อนะกล่าวสรรเสริญในการพูดเพ้อเจ้อ เหมือนอย่างปัจจุบันเนี้ย การไปเสพสื่อ ต่างๆเนี่ย ทาง เฟซบุ๊ก ทาง ไลน์ ทาง YouTube ในการ วจีกรรมที่ก็เรื่องของการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเนี่ย แล้วก็เกิดความพอใจแล้วก็ไปกล่าวสรรเสริญเนี่ย การพูดในสี่แบบนี้ ก็จะเข้าข่ายในเรื่องของ อกุศลกรรมบทสี่สิบนั่นเอง นะ มีจิต นะอยากได้ของผู้อื่นด้วยตนเองก็คือ มีความโลภนั่นเองนะแล้วก็มีการชักชวน นะ ก็คือคนคนเดียวกันนั้นนะอาจจะทำทั้งสี่กรณีเลย หรือในกรณีใดกรณีหนึ่งในสี่กรณีนี้ก็จะเข้าในเรื่องของ นะอกุศลกรรมบทสี่สิบมีจิตปองร้ายด้วยตนเอง ชักชวนผู้อื่นในการปองร้ายพอใจในการปองร้ายกล่าวสรรเสริญ ในการปองร้าย มีความเห็นผิด ด้วยตนเองก็คือมีมิจฉาทิฏฐินั่นเอง นะจะตรงข้ามกับสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็เป็นอริยมรรคองค์แปด องค์แรก องค์ประธานของอริยมรรคมีองค์แปด นะ แล้วไปกล่าวชักชวนผู้อื่นในความเห็นผิดนั้นด้วยนะ พอใจในความเห็นผิดด้วยแล้วกล่าวสรรเสริญในความเห็นผิดด้วย ก็คือวิบากเนี่ยถ้าจะมองดู วิบากตนเองเป็นผู้เห็นผิดด้วยตนเองแล้วยังไม่พอนะยังไปชักชวนเนี่ย ผู้อื่นในความเห็นผิดด้วย แล้วไปพอใจด้วยแล้วไปกล่าวสรรเสริญด้วยเนี่ย คือถ้ามองใน ในวิบากเนี่ยก็จะทวีคูณเป็นสี่เท่าเลย นะตนเองทำแค่ อย่างเดียวยังไม่พอนะยังไปชักชวนอีกก็คือวิบากเนี่ยน่าจะ น่าจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวตาม ตามสิ่งตามกรรมที่กระทำ นะทำด้วยตัวเองด้วยคือกายกรรมนะชักชวนก็วจีกรรมนะ นะพอใจก็มโนกรรมนะกล่าวสรรเสริญก็วจีกรรมนะเนี่ย ก็คือเรื่องของอกุศลกรรมบทสี่สิบ ทีนี้ในส่วนของกุศลกรรมบทสี่สิบเนี่ยพระองค์ก็ตัดไว้โดยนัยยะตรงข้าม ก็คือผู้ที่ ประกอบด้วย ธรรมสี่สิบประการเนี่ยก็เป็นผู้ที่ถูกเชิญไว้ในสวรรค์เนี่ย เหมือนสิ่งของที่เขานำมาประดิษฐานไว้นั่นเองก็จะเป็นนัยยะที่ตรงข้ามเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเองด้วยนะ ชักชวนผู้อื่นในการเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยพอใจในการเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วย กล่าวสรรเสริญในการเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยนะ ก็จะเป็นสี่กรณีเหมือนกันนะกรณีของการลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนะไม่อยากได้ของผู้อื่นด้วยตนเองนะชักชวนผู้อื่น ในการไม่อยากได้ของผู้อื่น นะพอใจในการไม่อยากได้ของผู้อื่นกล่าวสรรเสริญในการไม่อยากได้ของผู้อื่น นะมีจิตไม่พยาบาทนะด้วยตนเอง นะชักชวนผู้อื่นในการไม่พยาบาท พอใจในการไม่พยาบาทเนี่ยกล่าวสรรเสริญในการไม่พยาบาท มีความเห็นชอบเห็นถูกก็คือสัมมาทิฏฐิด้วยตนเองนี่แล้วก็ ชักชวนผู้อื่น ในความเห็นชอบ พอใจในความเห็นชอบกล่าวสรรเสริญในความเห็นชอบคือความเห็นถูกตรง ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองก็คือสัมมาทิฏฐิ ก็คือเรื่องของ ผู้ประกอบด้วยกุศลกรรมบทสี่สิบประการเป็นผู้ถูกเชิญไว้ในสวรรค์เหมือนสิ่งของที่เขานำมาประดิษฐานไว้ อันนี้ก็คือนัยยะของกุศลกรรมบทสี่สิบประการ